วันนี้มาถึงบ้านนาเล่แล้วนะครับ เดี๋ยวเราจะไปเอาดีงัวก่อน พริกลาบลุงเด่นตอนนี้ทำเป็น ถุงเล็กให้แล้วนะครับ ถุงละ10 บาทนะครับเดี๋ยวไปหาซื้อได้ตามร้าน เนื้อนะครับผมจะฝากไว้ร้านขายเนื้อนะ เพราะว่าถุงละ10 บาทเขาแล้วถุง35มันค่อนข้างจะ เอาไปยากนี่ตัวนี้ทำมาแล้วนะครับ10 บาท ค่ะ ฝนจะตกดีค่ะ ลูก นี่ สวัสดีครับสวัสดีครับพระเอก
เดมาเซ
สวัสดีมาเซมะม่วงเพน
โอ
สินค้าโอท็อปบ้าน
มะมงมะมง
อันนี้ของแม่ทำเองนะ
แม่ไหน
แม่ผมนี่แหละ หมูก็
แม่ขวัญอันนี้ไงแม่ขวัญ
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ ผมได้พี่เฮงไปพี่เฮงมาได้ไหนช่างขวัญ
เป็นยังครับเอาหัวหมูเขาบอก
มาสวัสดีครับช่างขวัญ
ครับสวัสดีครับ
แม่ก็
ไปก่ะ โอ้โห
ไม่เล็ก
ดีค่ะน้องฝ้าย
สวัสดีค่ะ
ครับ อ๋อ
อันนี้เดี๋ยวจะโก๊กเลย
อันนี้ใส่นี่ก่อนเนาะ
ใส่เจ้า
ผมมันนักมันจะอย่างโอมส่งมอบก่อนครับ
รับไข่เป็ด
ไข่เป็ด
หมอน่ะใครไม่อาย
แล้ว โมงแผ่น
ผมม
โมง อันนี้
งจิ้งตุง
แม่ทำเอง
โอ้ไม่ทำเอง
สวัสดีครับสวัสดีครับท่านผู้ชม ตอนนี้ผมอยู่ที่สะพานพระธาตุสฝางเช่นเคยนะครับ แต่ว่าช่วงนี้เป็นช่วงหน้าฝนเนาะ น้ำค่อนข้างเยอะนะครับตอนนี้ผมอยู่ สะพานแต่ใต้สะพานนี่นะครับ จะมีเศษขยะแล้วก็เศษไม้ใหญ่นะฮะ เนี่ยมาติดตรงที่สะพาน ถ้าเกิดมีหน่วยงานที่เขา มีรถแมคโครนะนี่ดูต้นไม้นะครับยาวนะใหญ่และยาวนะ ถ้าใครเอาไปได้ก็ทำโต๊ะทำอะไรได้สบายนะครับเนี่ย มีไม้เยอะแยะนะฮะถ้าใครเอาไปได้ก็ เอาเป็นทำ ฟืนหรือเฟอร์นิเจอร์เนี่ยมีต้นไม้ใหญ่นะครับเนี่ย ตอนนี้น้ำหลากเต็มเลยนะครับด้านคลอง ไหนลองดูนะครับ นี่อันนี้ต้นไม้ใหญ่เลยนะครับ น่าจะยาวประมาณ10 เมตรได้นะครับ10 กว่าเมตรเนี่ย ถ้าที่ ดูจากกล้องอาจจะไม่ใหญ่นะแต่นี่ใหญ่มากนะครับ เนี่ยขยะเนี่ยถ้าเราเอาออกได้มันน้ำก็จะคล่องตัวนะครับเนี่ย นะ ถ้าทางนี้ก็เป็นทางไปเชียงราย เส้นทางนี้คือเส้นไปเชียงรายนะครับ สมัยก่อนนะมันจะมีเรือท่องเที่ยวนะครับจาก อำเภอท่าตอนตรงนู้นเนาะแล้วก็ ข้ามมาตรงนี้ก็คือนั่งเรือเที่ยวนะครับ ไปถึงเชียงราย ผมได้คุยกับ FC คนหนึ่งนะครับตอนนี้ ท่านได้ อยู่ที่น่าจะสงขลานะวันนั้นโทรศัพท์คุยกันนะครับ แกเป็นคนเชียงรายแต่ว่าไปทำงานแล้วก็ตั้งรกรากอยู่ที่จังหวัดสงขลาแกบอกว่าสมัยก่อนน่ะที่แกอยู่เชียงรายนะครับ เดินทางจากเชียงใหม่มาเนี่ยสมัยก่อนเดินทางค่อนข้างลำบากนะ พอมาถึงท่าตอนน่ะปุ๊บ เงินแกหมดนะครับไม่มีตังค์ที่จะกลับบ้านเชียงรายแกก็เลยขอยืมมีด สมัยก่อนเนี่ยหนทางมันลำบากเนาะแกก็เลยยืมมีดแล้วก็ต้นไม้มันเยอะ ก็ฟันนะฮะฟัน ต้นไม้ฟันไม้ไผ่เนี่ยประมาณ300เล่มเอามาต่อเป็นแพนะครับแล้วก็ไปกันหลายๆคน ลงจากสะพานท่าตอนนะฮะตรงนู้นนะครับ ตรงนู้นแล้วก็เนี่ยครับ เลาะจากน้ำกกนะฮะ ลงไปที่จังหวัดเชียงรายได้นะครับ ผมว่าถ้าสมัยก่อนถ้าล่องแพกันจริงๆก็น่าจะเป็นวันนะฮะแต่ว่าผมว่ามันก็มีเสน่ห์นะ สมัยก่อนนี่มีการ มีแพอะไรเนี่ยผมว่าโอเคนะเพราะว่ามันมีเสน่ห์สองข้างทางนี่ก็สวยแต่ถ้าแนะนำน่าจะเป็นหน้าหนาวกับหน้าร้อนเนาะ ถ้าเป็นหน้าฝนค่อนข้างอันตรายนะครับ ก็เดี๋ยววันนี้จะ ไปหาลุงเด่นนะครับพอดีลุงเด่น ทักมาชวนไปงาน ทำบุญ100 ปีของน้องชายลุงเด่นนะฮะน้องมดเดี๋ยวเราเดินทางไปเชียงรายกันก่อนนะครับ มันนี้มาถึงบ้านน้าเล่แล้วนะครับ เดี๋ยวเราจะไปเอาดีงัวก่อน เดี๋ยวดีงัวก่อนเดี๋ยว หาพื้นที่ก่อนนะครับเพราะว่า เดี๋ยวเราหาพื้นที่ก่อนครับวันนี้ก็มีของฝาก สินค้าโอท็อปจากแม่ผมนะครับมะม่วงแผ่น เดี๋ยวมาฝากน้าเล่ป่าวัดแล้วก็ลุงเด่นด้วยนะครับ เดี๋ยวเราจะเอาดีงัวใส่ตรงนี้ก่อน สวัสดีครับ อันนั้นนลินเขาอยู่ครับ อ๋อ อ๋อวันนี้อ๋อพริกลาบ อ๋อดีงัวที่แรกสั่ง3เลยนี่ว่าจะเอาไปสัก4เลยครับ ดีงัว อ๋ออยู่กัน สวัสดีครับสวัสดีครับ ฮะ เดี๋ยวเอาไว้ด้านข้างนี่ก็ได้พี่เปิดประตูด้านข้างให้หน่อย นะครับ
แม่ว่ามันอยู่อยู่เฉย
ครับ เอามะม่วงแทนนะครับไม่ใช่
เอา
อันนี้ของแม่ผมทำเอง
ค่ะ เออทำเองค่ะขอบคุณค่ะ
ครับทำเอง อ๋อต้องไปนึ่งก่อนไม่รู้ว่าที่นี่เขากินกันบ่
กิน
กินอยู่เนาะทำอยู่บ่
เอาตะกี้สมัยแม่เฮ็ดอยู่
อ๋อครับ
ตะกี้สมัยแม่เฮ็ดอยู่บัดนี้เฮ็ดบ่เป็น
อ๋ออันนี้แม่ผมทำเอง
เออ
ใหญ่ครับ
ตะกี้แม่ก็เฮ็ดอยู่
ครับเอากินกับข้าวเหนียวโอ้ ล้ำครับ
เออกินกับข้าว
โอ้กินกับข้าวกินได้ก็ล้ำอยู่
อ่าฮะบ่เคยกินกับข้าวกินกันได้เรียนกับดอกก็คือ
พริกลาบลุงเด่นตอนนี้ทำเป็น ถุงเล็กให้แล้วนะครับ ถุงละ10 บาทนะครับเดี๋ยวไปหาซื้อได้ตามร้าน เนื้อนะครับผมจะฝากไว้ร้านขายเนื้อนะ เพราะว่าถุงละ10 บาทเขาแล้วถุง35มันค่อนข้างจะ เอาไปยากนี่ตัวนี้ทำมาแล้วนะครับ10 บาท โอเค นี่ลินถือกล้องนี่พี่นะ แป๊บนึงนะนี่พี่จะโชว์ พอได้ไหมเดี๋ยวเช็คก่อน 1 2 3ได้นะฮะ นี่ครับ ลืมเอาลำสวัสดีค่ะแล้วแถวนี้มีขมครับมีไอ้นี่ทำเองเหรอ
จ้ะ
อ๋อแล้วแถวนี้มีลำไยก่อน
ลำไยมี
บ้าน มีเนาะ
ย่าทานก็มีเหรอ
อ๋อไม่ใช่วันหลังถ้ามันมีจะได้มาฝาก
อ
อ๋อผมครับว่าที่นู่นมันมีเยอะ
๋อ
แล้วราคามันตกไง
ก็ว่า
เออ
ตกตกขนาดแบบเพิ่งน้อยน้อยยังแบบเหลือ10 กว่าบาทเนาะ
10 กว่าบาทก็ดีกันที่บ้านไอ้นี่เอเหลือ12
ที่บ้านน้อง
เอเดียวเหลือ3 บาท
บ้านน้องนี่ต่อได้หัวแต่ว่าวันปิ๊กเมื่อไปเดือนที่แล้วค่ะยังมีแต่แกนนี่นะ
น้อยๆอยู่นะ
แกนน้อยๆเนื้อยังมีน้อยเดียวก่อนก็ สิบสิบปลายแล้วนะตอนนั้นก็
มัน10 ปลายแต่ตอนนี้มันล้นตลาดไง
ลงแต่ลงหว่า
มันหมูอย่าไป หมูขายไง
ก็พี่นี่ขายอย่างก็มันได้เนาะ
นะปะ
ก็ก้าวต่างหัวเข้าก็ยังมีหน่อย
แม่นธรรมดา ได้เดี๋ยวขึ้นรถก่อน เอาผ้าไว้ก่อนก็ได้ครับ เดี๋ยวเปียะ สวัสดีค่ะ ฝนจะตกสวัสดีค่ะ ลูก เนี่ย สวัสดีครับสวัสดีครับพระเอก
เดี๋ยวมาสิ
สวัสดีมาเซมะม่วงเพน
โอ
สินค้าโอท็อป้บ้าน
มะม่วงมะม่วง
อันนี้ของแม่ทำเองนะ
แม่ไหน
แม่ผมนี่แหละ ไม่ใช่แม่เมียนะไม่ใช่นะแม่ทำเอง
ขอบคุณครับผม
ครับเดี๋ยวเขาไปช่วยลุงเด่นเนาะ
โอเครถหมูมาวันนี้
รถอ๋อเดี๋ยวนี้รอรถหมูอ่ะ อ๋อที่รอนี่รอหมูเนาะ
หมูตัวก่ะ
โอ้หมูตัวงัวตัวเหรอ ก็บอกงัวเป็นโล
ถอยกันนะ
โอ้ระวังหน่อย ไป จะปิดประตูก่อนฝนตก เอาหมูครับ พอดีอัน ลุงเด่นนะสั่งหมูไว้หนึ่งตัว เดี๋ยวให้ ใส่ในรถป่าวัดก่อนนะครับ นี่ มาหน่อยได้เยอะมาหน่อยได้เยอะ ถอยอีก พอแล้ว บอกย่ำนี่ได้ละ โอ้ย
ปีนี้ไว้ไหนครับเนี่ย
มาเดี๋ยวนี้ก็ได้ มันฝนตก โอ้จ้องบ่เปิงกับคนแต่บาได้ จ้องน้อยอ่ะ เนื้อหมูนะครับลุงเด่นสั่งไปงานพวกนี้นะครับหนึ่งตัว ใส่กันเลยเดี๋ยวเราจะไปส่งที่ เด่นหลวงนะครับ ไม่ใช่เด่นหลวงดอยหลวงนะครับอำเภอดอยหลวง ฝนตกอย่างนี้บรรยากาศอย่างนี้ สีทองก็ต้องเข้าแล้วครับ <laughs> สีทองกระป๋อง
โอ้ยตั้งคุณนะ
นึกว่าหัวหมูหาย <laughs> นึกว่าหัวหมูหาย <laughs> พวกว่า จริงรถแบบนี้เราทำเป็นรถบ้านก็ได้นะ เราทำเจาะเป็นพวกหน้าต่างพวกอะไรก็น่าจะโล่งดีเนาะ ไปเดี๋ยวไปกันเนาะ ไปฝนตกหนักเดี๋ยวไปกันต่อ
เลี้ยวขวา แล้วจุดหมายของคุณจะอยู่ทางซ้าย
สวัสดีครับลุงเด่น <laughs> มีหัวมีหมูก็
ขวัญอันนี้ไงขวัญ
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ ผมได้พี่เท้งไปพี่เท้งคนได้ไหนช่างขวัญ
เป็นยังครับเอาหัวหมูมาบ่
มาสวัสดีครับช่างขวัญ
ครับสวัสดีครับ
แม่เหรอ
ไปกะ โอ้โห
แม่แดงนี่หมูเจ้า
หมู นี่นะ สวัสดีครับพี่ มาช้าแต่มาแน่นอนว่ะ เอาโจ่งใส่เขียงนี่กันนะ <laughs> มันรออย่างเหรอรอเขามาส่งหมูจ้าหน่อยครับ ครับ หมดไปหลายลังแล้วค่ะรอเนี่ย <laughs> เอาไว้ไหนฮะ มันมี ดีค่ะน้องไฟ
สวัสดีค่ะ
ครับ อ๋อ
อันนี้เดี๋ยวจะโก๊กเลย
อันนี้ใส่นี่ก่อนเนาะ
ใส่เจ้า
ผมมันนักมันจะอย่างโอม
มื่นขนาดนั้น
ฮะ
แม่ระวังเนอะมื่น
ครับ
เจ้านี่นะเขาจะโก๊ก
โอ้ เดี๋ยวเอาอันนั้นของ นี่นะ ฮะหัวเพลิดได้ไข่แตก ครับ
ไข่มาแจกเหรอ
ไข่มาแจกบำรุงครับ คุณพลอย
ไปน่ะเอาฝันแล้ว
จะแบ่งกันคนแผงกับลุงเด่นมาฝาก เนาะ
ขอบคุณ
เอาไว้ให้น้องเขากินนะ
ขอบคุณ
ที่จะลงกับฝนตกเลยบอกลง
เดี๋ยวบอกแวนก่อน
โอ้เดี๋ยวถ่ายในคลิปนี้ล่ะ นี่ เอาของฝาก ไข่เดี๋ยวแบ่งคนแผงครับอันปาวัด
ครับ
ส่งมอบก่อนครับ
รับไข่เป็ด
ไข่เป็ด
หมอน่ะไข่ไม่อาย
โมงแผ่น
ผมโมง
โมง
โมง
อันนี้
ตุง
แม่ทำเอง
โอ้เป็นอะไรไง
ครับเอาไว้นึ่งเหมือนเจ้าเอาครับ
ไม่ได้เจอช่างขวัญมา100 กว่าวันละ100 วันพอดี
100 วันพอดี
100 วัน
เมาไปแอวทะเลเหรอ
โอ้น้องพลอย เดี๋ยวเก็บขยะให้ก่อนแป๊บนึง
เนาะมาเดี๋ยวเจอมา มา โอ้
แคลเซียมนะ แคลเซียมมัน สวัสดีครับ
สวัสดีครับ สวัสดีครับแม่ นั่งนี่ก่อน นั่งจะได้เข้าเฟรม
ฮะ
นั่งนี่ก่อน
แฟนมันบอกปอต้องมานี่แฟนจะได้ตรงหน่อย
พอกับผม
มุมไว้มุมไว้
ถึงมันจะมาหัน
มุมไว้มุมไว้ครับ
ต้องเอาสปอนไล่ ต้องสร้างมา
นั่งนี่ก่อนนะครับ
แข็งอยู่ไป
ได้จำได้เสียงนี้ อยู่ในท้องได้ยินเสียงนี้ละสิ เสียงอยู่ในท้องคุณจำได้อยู่
รอเรื่อง15 ปี
คนอยู่ในกล้องจะได้ยินเสียงมันจำได้แต่
แต่บอยนี่เซิร์ชแนวดีเลย
ไม่พอไหนพอแนวดีว่ะ
ก่อนฟังเพลงโมซาร์ทอ่ะ สัมผัสเสียงว่ามีบ่
ไอ้มันอัด
ก่อนนี้ฟังเพลงโมซาร์ทอ่ะ
มาจาก สมัยนั้นอยู่กรุงเทพฯ กลับมาเที่ยวหาหลาน ฝ่ายมันกับพักผ่อน ตอนนี้มันหายแห้ง ยั่วควยอู้หลาน
ตามนั้นเลยนี่หว่า
ควยอู้หลานจนแรกแย่อยู่นะปุ๊บอีกเดียว
ต้องนี่ ข่าวเนาะ
กดเนาะ
ควยหลานร้านไทยหลายสุดว่าลุงยัง
นี่นะนี่กินน้ำได้
ไอ้ยังกระปวดโค้
นี่เข้าพรรษาอัตโนมัติ บอกแล้วเดี๋ยวขอ ฟัง